Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน 1,000 บาท เพียงกรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน รับเงิน 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน รัฐแจกเงินเพิ่มเดือนละ 1,000 บาทให้ผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมระยะเวลา 3 เดือน โดยจำกัดสิทธิ์ 1.1 ล้านคน เฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐ จากกรณีเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติ 4 โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยหนึ่งในนั้นคือโครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 ให้กับผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ 1,000 บาท ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการใดๆของรัฐในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของภาครัฐ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 จำนวน 1,164,222 คน จะได้รับความช่วยเหลือเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ อย่างไรก็ตาม สามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมได้ทางเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง เพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดปุ่มตรวจสอบจะสามารถทราบผลได้ในทันที สำหรับเว็บไซต์การตรวจสอบแอปจะแปะไว้ให้ใต้วิดีโอชุดนี้ ให้ทุกคนนะคะสามารถเข้าไปตรวจสอบกันได้ หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีมีสาระ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ